รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
It's cheesy when you smile. It's cheesy when you're closer to me. It's cheesy when you smile.
อร่อยอ่ะ
คุณโฟแก้วครับ ศึกษาฝึกงานจาก ราชภัฏสวนดุสิต ก็เข้ามาสมัครกับพี่เขาครับ เคยมีเพื่อนเคย มาทำที่นี่แล้วก็รู้จักพี่เขา
กราฟิกโฆษณา
มี
ชื่อพี่หนุ่มค่ะ ทำกราฟิก เพราะว่าพยายามจะเป็นนางแบบ เป็นไม่ได้
It's cheesy when you smile.
เล่มสุดท้ายอะค่ะแล้วก็
พี่ทำอะไร
พี่เป็นเด็กฝึกงาน
จริงเหรอพี่ ไม่จริง ไม่เชื่อ
รู้จักพี่โอหรือเปล่าเมื่อกี้พี่โอคนนี้ พี่โอนี่เป็นคนทำเพลงให้กับรายการ Double Cheese อ้าวเคยฟังไหม
เคยค่ะ
นี่ทำสองเพลงแล้ว ไหน ตรงนี้นะ
ใช่
สกอตครับ
มึงหลอกน้องเป็นเด็กฝึกงานเหรอ
ค่ะชื่อวรนันท์ทองเก่านะคะค่ะเป็น proofreader ค่ะพิสูจน์อักษร ก็จริงๆต้องมี ความเป็นคนช่างสังเกตเพราะว่าความผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แม้กระทั่งรูปภาพหรืออะไรก็ต้อง จบนิเทศวารสารค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อแอร์ค่ะ ทำคอลัมน์ Cheesy Delicious อาจจะเป็น manage การคิดเองเพื่อนบอกมา ไม่ค่ะ
แล้ว
เพิ่งไปบัคแอนบีมาเมื่อกี้นี้เขากำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่ ไต้หวันโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
Fashion Creator
ขอเบอร์เลย
แรงบันดาลใจเหรอจริงมันไม่มีหรอกเป็นแรงบันดาลใจจริงๆแล้วโอกาสมันอยู่ใกล้นิดเดียวเองแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแค่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเดินเข้าไปหาโอกาสนั้นยังไงแค่นั้นเองแล้วก็รู้สึกที่มันกล้า อยากทำอะไรที่ไหนไปเลยไม่ต้องเปิดรับสมัครหรอกเดินไปหาอาจจะรู้สึกว่า เขาจะรับเหรอเขาจะให้เจอเหรอเขาจะยากเหรอในมุมมองผมนั่งทำงานมันได้ใจเว้ยแล้วมันอยากทำมันเอาใจไปครึ่งแล้วไม่มีตำแหน่งให้มันยังหาให้เลยนะในชีวิตของเรามันจะมีสิ่งที่อยากทำอยู่หลายอย่าง เวลาไปทำอะไรสักอย่างมันเหมือนตัด choice ที่ไปเรื่อยๆใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ถ้าคุณโชคดีเจอ choice แรกทำโดนเลยรวย เป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะการเปลี่ยนงานในวัยรุ่นในวัยเด็กๆการเปลี่ยนงานทำแล้วไม่ชอบ บางทีไม่ใช่ผิดที่เรานะ ผิดที่เจ้านายมันไม่ดีก็ได้นะที่องค์กรไม่เหมาะกับเรา เราต้องหาที่มันถูก แต่ว่าอย่าไป fail ว่า ไม่พ้นโปร ไม่ชอบเจ้านายไม่ให้งาน มันเป็นเรื่องของความพอดีของคนกับองค์กรกับงาน แต่เวลาเขาถามอยากทำอะไรห้ามพูดว่าอะไรก็ได้ หนูอยากทำกราฟิก แต่หนูช่วย photo ได้นะพี่ นี่หนูติดต่อประสานงานก็ได้โอ้ใครก็อยากรับตกงานที่นี่ก็ย้ายไปแผนกได้ทำได้หลายอย่างเป็นเรื่องจริง นะครับ
Cheesy when you smile. It's cheesy when you're.
Hey, wake up!